ส่วนข้า คือ คอยนิมูล
มูนไปด้วยกันกับช่อง Coin New Moon นะครับ วันนี้เรามาติดตามชมในเนื้อหาของ เหรียญมีมด้วยกันนะครับ ก่อนอื่นผมขอโปรโมทสำหรับ กระดาน Bitget นะครับ ท่านใดสนใจในการฝากเหรียญ เปเป้ดอก ห้าถึงสิบเปอร์เซ็นต์ ระยะเวลาการฝากคือ สามสิบ วัน เอาละครับสำหรับวันนี้เรามาข่าวแรก นั่นก็คือข่าวของเหรียญมีมนั่นก็คือ Bonk นะครับ ตอนนี้ซื้อขาย ค่าเฉลี่ยต่ำกว่า สองร้อย วัน ความอ่อนแอเนี้ยนะครับ ก็อาจจะทำให้ Bonk เนี่ยลงต่อก็ได้ นะ เพราะว่า Bonk เนี่ยก็จะหลุดศูนย์อยู่ละ ก็ไม่น่าเชื่อว่ามาได้ถึงขั้นนี้เนาะ เพราะว่ามันแข็งมาตลอด สามสี่ ปีเลยนะครับ คือตั้งแต่ หลังจากที่ Bonk ล่มสลายไปในปี ไอ้ไม่ใช่ Bonk ล่มสลาย เอฟ ที เอ็กซ์ ล่มสลายไปในปี สองพันยี่สิบสอง นะครับ แล้วก็ Bonk ก็เปิดตัวในช่วงราวๆปี สองพันยี่สิบสอง ยี่สิบสาม นะครับ ไล่มาตั้งแต่ ศูนย์ เจ็ด หก ตัว เจ็ด ตัวนะครับ ตอนนี้เหลือ สี่ ก็ไม่แน่เหมือนกันว่ารอบนี้จะอาจจะกลับไปที่ ห้า ตัวอีกรอบหนึ่งก็ได้ นะครับ ถ้าเกิด บิตคอยน์หรือ Ethereum เนี่ยมีการทิ้ง มาค่อนข้างเยอะนะ นะครับ แต่ส่วนตัวผม ผมว่าน่าจะไม่ทิ้งแล้วล่ะนะครับ น่าจะหมดละ นะครับ ทั้งตัวของ Bitcoin หรือ Ethereum ก็คือ Bitcoin เนี่ยน่าจะลงไม่ต่ำกว่า แปดหมื่นห้าพัน นะ ผม ผมคาดว่าประมาณนั้น นะครับ แต่หลายคนก็บอกว่าลงเยอะนะ แต่ส่วนตัวผม ผมว่าลงไม่เยอะ นะครับ ถ้าลงเยอะมันต้องแบบปี สองพันยี่สิบสอง ที่ลงเป็น แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะ นะครับ แล้วก็ Bonk ก็มีโอกาสนะครับ ย่ำอยู่ที่ฐาน ฉะนั้น ตอนนี้ ก็ไม่รู้ว่าจะเป็นยังไงนะ <laughs> ก็ถ้าเกิดมันหลุดศูนย์ก็ช้อนแล้วกันนะ ส่วนตัวผมอะ ไม่ได้มีอะไรมากนะครับ ตอนนี้อยู่ที่ ศูนย์จุดศูนย์สี่ ตัว หนึ่งพัน นะ ผมก็คิดว่าราคาไม่น่าจะลงกว่านี้ละ เนื่องจาก อ่า เหรียญ เหรียญพวกแอลคอยตัวเล็กๆเนี่ย มัน มันลงมาสุดแล้วนะครับ แต่ก็ย้ำว่า มันอาจจะมีย่อลงมาอีกสักหน่อยก็ได้นะครับ ก่อนที่จะขึ้นจริง ต่อนะครับ นี่ก็คือข่าวของฟีฟ่านะครับ ฟีฟ่าถูกสวิตเนี่ยฟ้องร้องคดีอาญาเลยนะครับ ก็บัตรกำนัลตั๋วชมฟุตบอลเนี่ยที่เป็น เอ็น เอฟ ที นะ หน่วยงานนี้ชื่อว่า แกสปา นะครับ ก็เป็นหน่วยงานลอตเตอรี่และพนันของสวิตเซอร์แลนด์นะครับ ได้ยื่นฟ้องคดีอาญาเกี่ยวกับ FIFA Collection นะครับ เป็นแบบตัวที่สะสมบน อ่า เป็นการ์ดหรือเป็นคอลเลกชันที่สะสมบนตัวของบล็อกเชนนะครับ อันนี้ก็เป็นหน่วยงานกำกับดูแลฟุตบอลนานาชาติตามประกาศขององค์กรเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมานะ ในช่วงต้นเดือนตุลาคม หน่วยงานก็ได้เริ่มประเมินเบื้องต้นการสอบสวนเบื้องต้นเกี่ยวกับ FIFA Collect นะครับ และการบริการต่างๆของบริษัท เช่นตั๋ว เอ็น เอฟ ที สิทธิในการซื้อโดยแจ้งกับ Describe เนี่ยไม่สามารถตัดประเด็นได้นะครับ ออกไปได้ว่าการบริการต่างๆบนแพลตฟอร์มจะเกี่ยวข้องกับกฎระเบียบของสวิตหรือไม่นะ หลังจากจะมีการตรวจสอบที่ละเอียดมากขึ้น แกสปาก็จะได้รายงานเกี่ยวกับเรื่องของ เอ็น เอฟ ที ตัวนี้ด้วยนะครับ ว่าตัวของคดีเนี่ยไปถึงไหนแล้ว อ่ะ รายละเอียดนะครับ อันนี้ก็เป็น FIFA World Cup นะ Collection นะครับ ฉะนั้นการสะสมราคาตั้งแต่ประมาณ เก้าสิบแปด ดอลลาร์สหรัฐนะครับ สำหรับสิทธิ์ในการซื้อตั๋วเข้าชม การแข่งขันรอบแบ่งกลุ่มที่ฮิลตันนะครับ ไปจนถึงประมาณ หกพัน ดอลลาร์สหรัฐ สำหรับสิทธิ์ในการซื้อตั๋วเข้าชมการแข่งขันนัดเปิดสนามกีฬาที่อาสเตกานะครับ ในเม็กซิโกของฟีฟ่านะ เขาก็จำหน่ายตั๋วตรงนี้นะครับ แล้วก็ผ่านระบบการซื้อขายล่วงหน้าเป็นวีซ่านะครับ แพลตฟอร์มสะสมบล็อกเชน และเราก็เรื่องของสมาคมฟุตบอลอะไรพวกนี้นะนะครับ โดยใช้บล็อกเชนเป็น Proof of Stake นะครับ น่าจะของชิลีนะนะครับ เพราะว่าอ่าพวกบล็อกเชนในฝั่งของที่เป็นกีฬาส่วนใหญ่จะเป็นชิลีนะครับ ที่แปลว่าพริกอะนะ เป็นบล็อกเชนตัวหนึ่ง
กระดาน เม็กซี เป็นกระดานสำหรับลงทุนเหรียญต้นน้ำ ท่านใดสนใจแบ่งความเสี่ยงมาได้ ทั้งราคาถูกนะครับ คือค่าธรรมเนียมค่าแก๊สถูกมากๆ ฝั่ง spot ไม่มี ฝั่ง future ถูกกว่าที่อื่นแน่นอน รวมถึงคู่เทรดของเหรียญต้นน้ำค่อนข้างครบ และกระดาน เม็กซีติด สิบ อันดับแรกของ Coin Market Cap ด้วยนะ เราก็กระดาน เม็กซีถือว่าเป็นอีกหนึ่งกระดานที่ the best of the best ความเสี่ยงกระจายมาได้ เพียงแต่ผมจะทิ้งลิงก์เอาไว้ใต้คลิปนี้ ลองเข้ามาพูดคุยหรือสมัครก็ได้ หลักสูตรเรียนต้นน้ำเรียนก่อนรวยก่อนมีทั้งออฟไลน์ออนไลน์และวิดีโอคลิป ผมจะทิ้งลิงก์เอาไว้ใต้คลิปนี้ หลักสูตรเรียนต้นน้ำมีแทบครบรสทั้งเล่นสั้นเล่นยาว spot และ future นะครับ แล้วมีหลักสูตรอันอื่นอีกมากมายที่จะ support คุณให้พอร์ตของคุณเติบโตมากยิ่งขึ้น เพียงแต่ในเดือนหนึ่งเราจะรับแค่ สิบ คนนะครับ ในราคา สามพันห้าร้อย บาท
อ่ะนะครับ มาข่าวสุดท้ายด้วยกันของวันนี้ก็จะเป็นของ MrBeast นะครับ เขาก็มีการขยายธุรกิจ พยายามที่จะเข้าไปในธุรกิจของ ฟินเทค ต่างๆนะครับ ก็อย่างเจมี่ โดนัลสัน โดนัลสัน นะครับ หรือที่รู้จักกันชื่อ MrBeast เนี่ย ก็ได้ยื่นขอจดทะเบียนเครื่องหมายการค้าสำหรับ MrBeast นะครับ ใน Financial แล้วมันก็มีทฤษฎีต่างๆเนี่ยที่เกี่ยวด้วยว่า MrBeast ถึงแม้ว่าจะมีการยื่นเรื่องของแพลตฟอร์ม DeFi แต่สุดท้ายเนี่ยอาจจะเป็นแบบทรัมป์ เมลาเนีย นะครับ Snoop Dogg อย่างเงี้ยนะครับ รวมถึง อ่าคนอื่นๆ บลาบลาบลาเนี่ยนะครับ ออกมาเป็นเหรียญมีมก็ได้นะ ซึ่งเขาบอกว่าแพลตฟอร์ม ฟินเทค คริปโตก็ประสานอิทธิพลมวลชนเข้ากับโครงสร้างพื้นฐานแบบ อ่า Decentralized นะครับ เอกสารยื่นวันที่ สิบสาม ตุลาคม ปี สองพันยี่สิบห้า บริการครอบคลุมตั้งแต่การธนาคาร การให้ คำปรึกษาด้านการลงทุนและการแลกเปลี่ยนคริปโตเคอเรนซี โดยวางตำแหน่งผู้ชมประมาณ สี่ร้อยสี่สิบห้า ล้านคนของยูทูบเบอร์นี้เป็นฐานลูกค้าที่พร้อมใช้นะครับ นักวิเคราะห์ก็สังเกตเรื่องนี้นะ ว่า MrBeast เนี่ย ถึงแม้ว่าจะมีการยื่นนะ พวกเอกสารมาก็ตามนะครับ ก็เป็น MrBeast Financial นะครับ เครื่องหมายการค้า แต่เขาก็เป็นกังวลนะว่าสุดท้าย MrBeast จะมาทำเหรียญมีมหรือเปล่านะถึงแม้ว่าจะเป็น อืมเป็นเรื่องของแพลตฟอร์ม DeFi แต่ว่าต้องมีมีมแน่นอนนะครับ ซึ่งเขาบอกว่ามันมีมันมีเหรียญตัวหนึ่งที่น่าสนใจนะครับ นั่นก็คือ Y วาย แซด วาย นะ ไม่รู้ว่าจะเป็นเหรียญต้นน้ำหรือเปล่า เดี๋ยวผมจะไปหาข้อมูลในช่อง Rich Moon Coin ให้นะครับ ก็ข้อมูลเนี่ยมีอยู่ประมาณนี้นะครับ เราก็ขอบคุณทุกท่านที่ได้ติดตามชมด้วยกันสำหรับวันนี้นะครับ ถ้าเหรียญมีมนะครับ ก็เราก็มีกลุ่มนะครับ นั่นก็คือ Amazing Rich Moon Coin แล้วก็เหรียญมีมอย่าง Pepe Floki Shiba Bonk อย่างนี้นะครับ แล้วสำหรับวันนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งกดปุ่มติดตาม แล้วสำหรับวันนี้เราก็ฝากสำหรับเสื้อช่องนะครับ Rich Moon Coin นะครับ ใครสนใจผมก็จะทิ้งรายละเอียดเอาไว้นะครับ ก็ได้รับแรงบันดาลใจมาจากทอนนะ อยากสนับสนุนช่องก็สามารถที่จะเข้ามาได้เลยนะครับ โอเคครับ สำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ